ก็ถ้าพี่ทำ UR ทุกตัวก็แปลว่ากูก็เป็นอันดับหนึ่งดิ เอ้ยอึ๊บอึ๊บเอ้ยบ้าไอ้เจี๊ย
แต่มันจะออก 170 ที่คือ
ที่บอกฮัตตายเลยไม่
เพราะมันออก UR แล้วพี่จะแบก
เอาทีมกูเพิ่งทำมาเองกูยังไม่ได้เห็นความสามารถอะไรเลย
ไล่โจมตี
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมฮีโร่ที่ชื่อว่าใจร้าวเขาไม่เคยย่อท้อและเขาแข็งแกร่งขึ้นเสมอ <laughs> และดูตอนนี้ค่าพลังของฉัน300,000แล้วสวัสดีครับผมอยู่กับผมฮีโร่ใจร้าวเช่นเคยนะครับผมแล้วกลับมากับ One Punch Man The Strongest ผมก็พยายามไปฝึกฝนนะไปอัปเกรดตัวเองนะครับทุกคนแต่เหมือนว่ามันจะค่อนข้างช้าถ้าเปรียบเทียบตอนเนี้ยผมเหมือนอยู่แค่แบบฮีโร่สัก B บวกอ่ะมันยังไม่ขึ้น A ด้วยซ้ำอ่ะและดูทีมผมตอนนี้มีตัวใช้ได้มีอะไรกาโลโซนิกปูบอมแต่ไอ้3ตัวที่เหลือระดับมันกระจอกเกินและผมไปเห็นเมนล่าสุดครับทุกคนพี่ใจร้าวครับอยากเห็นทีม UR ทั้งตัวมันทำให้ผมทำไมเราคิดไม่ได้ถ้าแค่เรามีทีม UR ทั้งตัวค่าพลังเราก็เกินแล้วใช่ปะมัน basic จริงๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาจัดให้ทีมของเราเป็น UR ทั้งทีมนะครับผมเราจะได้แบบเร่งพลังแบบสุดๆไปเลยและโค้ชคนเดิมโปเต้คนดีคนเดิมสวัสดีโค้ชโปรเต้ครับผม
สวัสดีครับพี่ไมค์
ตอนนี้ผมต้องการดันพลังตัวเองขึ้นไปแบบสูงสุดนะครับโค้ชโดยการเปิด UR 3 ตัวโค้ชคิดว่าจะทำยังไงดีครับโค้ชเอาตัวไหนดี
พี่จะเอา UR อีกสามตัวเลยเหรอวันเนี้ย
3 ตัวตอนนี้เล็ง1ตัวละราชาทะเลลึกแค้นจากคลิปที่แล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ราชาทะเลมันเป็นตัว SSR Plus นะมันไม่ใช่ UR ดิตัวนั้น
เฮ้ยแต่เรามีเม็ดไงที่เราสุ่มได้แล้วไง
ไอเม็ดนั้นมันเป็นเม็ด SSR Plus ที่มันไม่ใช่ UR นะราชาทะเลอ่ะ
เว้นไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน
โอเคไม่เป็นไรตอนนี้พี่สามารถทำตัวอื่นได้ไงพวกตัว UR มันมีตัวให้พี่แบบเลือกสรรได้อีก2ตัวตัวหลังเลยถ้าซื้อมากี่เนี่ยพี่ใส่มาทำไมในทีมเนี่ยจีนอตมีทำไมอีไอรอนใส่มาเพื่อต้องเปลี่ยนแล้ว
มันสวยอะ
ความสวยมันไม่ได้เก่งไงพี่ความสวยมันกินไม่ได้
เฮ้ยมันเป็นความสบายใจอะไรอย่างงี้ไงเห็นแล้วแบบอู้เสียวจริงอะไรเงี้ย
เสียวจริงแต่เราสู้เขาไม่ได้ไงพี่เอามามันก็เห็นไหมมันก็ตุยมันก็แตกอย่างเร็วไม่ไหว
จริงๆคือตอนเนี้ยผมไปลงแรงครับทุกคนมันกลายเป็นว่าเปิดปุ๊บอะแม่งเหลือแค่ 3 ตัว3ตัวอื่นไม่ตายหมดเลยนี่ทุกคนใจร้าวแรง diamond
เหลือ 2 ตัว เฮ้ย แรงเอ้ยแรง diamond แล้วว่ะ
มันสูงสุดมันแรงแหละ
นี่แหละพี่แรงนี่แหละแรง diamond
อ๋อจริงเหรอตอนนี้กูอยู่แรงสูงสุดเลย
ใช่อันนี้คือเหมือนในเกม RV ก็แรงอะไรนะเกือบสูงสุดอะ supreme มันคือเท่าไหร่นะผมก็ไม่เคยเล่น
Supreme คือ 50ดาวบวก
ก็เกือบ supreme แล้วพี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้พาพี่ขึ้นสัก top 100
อุ้ยโอ้โห top 100ของเซิร์ฟเหรอ จริงเหรอเชี่ยกูมีพลังระดับนั้นสินะ งั้นเอาตัวอะไรก่อนเอาสุ่มตัวแรกก่อนเลยเอาตัวอะไร
ตัวที่จะมาแทนตำแหน่งทัตสึมากิได้ต้องเป็นตัวสีม่วงและสีม่วงตอนนี้มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นในตู้ตัวดำที่มัน return มานั่นก็คือพิกอต
ไอหมูตอนคลาสเอสที่กินสับประหลาดได้ทุกตัว
ใช่ครับตอนนี้และแถมมันนี้มันสุดท้ายแล้วพี่มันจะออกจากตู้มันจะลาจากพี่ไปแล้ว
แต่เอาตัวนี้เราเอาแค่ part เดียวพอครับทุกคนเพราะว่าเราเน้นทำให้แบบมันมีตัว UR แล้วก็ตัวที่เราต้องการก่อนนะครับทีมมันจะได้แบบไปกันเป็นทีมทุกคนเราไปคนเดียวไม่ได้ผมพูดจริง
จริงๆมันต้อง part 2นะตัวเนี้ยเขาเล่นกันนะ
อันนี้โกหกหรือเปล่าทุกคนอันนี้กูถามเขาดูว่าโค้ชกูโกหกอีกหรือเปล่า
<laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ part หนึ่งก็ได้ part หนึ่งก็ได้ ไม่โกหกตัวนี้ผมก็เล่น part สอง
กูไม่เชื่อกูสุ่มพันเดียวแล้วให้ลูกเพจบอกว่าต้องมีไหมผมไม่เชื่อแล้วก็
<laughs> part เดียวก็ได้วะ อุ้ยอันดับหนึ่งเขายังไม่เล่น UR ทุกตัวเลยพี่ถ้าพี่จะทำ
ใช่ปะ
UR ทุกตัวนี่ยากนะ
ก็ถ้าพี่ทำ UR ทุกตัวก็แปลว่ากูก็เป็นอันดับหนึ่งดิ
ใช่มันก็ไม่มีใครไหวกับพี่แล้วไง
อ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะมันขายตัวหนึ่งปะ
ตรง G Not เลยครับ G Not ตัวนี้ไม่มีใครเขาเล่นกันแล้วครับพี่ตัวนี้มันเป็นแค่ระดับ SR นะพี่เอามาใส่เนี่ยแต่ว่าตอนนี้มี G Not ระดับ UR ให้พี่ได้เลือกสรรด้วยการกดแพ็คนั่นเองใช่ครับกดไปตรง Hero Support
อ๋อโอเค ใช้เงินแก้ปัญหาสินะไอตัวนี้ผมเห็นคนใช้เยอะทุกคนเรียกว่าเจนอตโรมันอ๋อมันคือการซื้อแบบไอพวก
ขึ้นไปเลย 200
Battle Pass อย่างนี้ใช่ไหม
เป็น Battle Pass ครับพี่ต้องเก็บเวลไว้ถึง200
ฮะ Battle Pass 200
นี่อันนี้คือได้ตัวละคร UR เลยครับ1ตัว เข้าทีมพี่ไปเลยตัวละคร UR
เชียเจนอตระเบิดปืนจักรกลว่ะ RV กูก็เจอมาเกมนี้กูก็เจอ
แล้วมันเอาพี่เกมนี้อีกเลย
<laughs> แม่งแพงทุกเกมเลยเหี้ยเราเอาเจ้าหมูอ้วนก่อนเลยนะทุกคนและตอนนี้เรามี169ตั๋วดำเพื่อเอาเจ้าหมูอ้วนแรง S ของเรา
มันจะพอเหรอพี่
พออยู่แล้วขาดแค่ 11ใบใครมันจะเกลือขาดแค่11ใบวะและไอ้พวกที่พิมพ์ว่าไอ้แว่นเกลือกูจดชื่อไว้แล้วไปแล้ว
ใช่เหรอพี่ ดีนะผมพิมพ์แล้วผมลบทัน
ไอ้นี่ตัวการนี่ตอนนี้สิ่งที่ผมกลัวเหมือนเดิมทุกคนคือกูจะได้ตัวซ้ำอีกไหมกูกลัวมาก หมาชีเต บัดเอาจริงผมว่าตัวแรกได้ โอเคไปนะผมก็โม้ไปแล้วทุกคนไปเอาแล้วนะ คิดถึงคะแนนที่วันพันแมนได้ล่าสุดไว้จากตอนล่าสุดหมัด 2.8
คะแนนมันยิงลงเหวเลยนะพี่
โคตรเศร้าไอ้เหี้ย โอ้โหเรียบร้อย 2.8 ไม่จะเอาจริงนะมันควรจะทำไม่ดีป่ะแบบมันน่าจะดีกว่านี้เนาะคือมันไม่ได้แย่นะสำหรับความคิดผมแต่แบบผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้เพราะว่ามันเป็นซีซั่นที่โคตรสนุกอะซีซั่นเนี้ยเอาจริง
ซีซั่น3นะคนติดตามอย่างเยอะซีซั่นเนี้ย
ใช่ใช่มันเป็นซีซั่นแบบลุยสมาคมสัตว์ประหลาดอะทุกคนมันแบบมันโคตรมันอะอันนั้นอาจจะเก็บไว้ตอนที่สู้กับกาโลร่างพระเจ้าหรือเปล่าใช่ไหม
ใส่กันยับตอนนั้น
จริงๆคาดหวังนะไม่ใช่เปิดมาปุ๊บเจอกาโลสไลด์ก่อนโอเคครั้งที่ 5
อันนี้น่าจะมาแล้วพี่อันนี้
จริงเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยเชี่ยมันรู้จริง
คอ
เฮ้ยยังไงฉันได้ยินเสียงระเบิดก็รีบมาช่วยเลยเฮ้ย
ตัวละครเลย นั่นแหละพี่ตัวมันเลยแหละใช่
จริงเหรอ เฮ้ยพี่กรณ์มาแล้วความอยากอาหารไอ้นี่มาจากโทริโกเอาวะอ่ะแล้วเราก็มาตามหาก้อนเหลี่ยมก้อนกลมกันนะอย่างละ2ใช่ไหม เป็นไงเรียบร้อยกูแตกเกมนี้แรกๆผมก็คิดว่าเอ้ยมันได้ง่ายนะผมว่าถ้าเราไม่เล็งระดับ UR พี่ว่ามันได้ง่ายเว้ย
ไม่ได้พี่ต้องระดับ UR สิ
มันไม่ได้ละเกมมันแบบ10 ปีแล้วต้องเก่งนะ
พี่มันยังไม่ถึง10 ปีพี่มันจะฉลอง5 ปีไป
เอาไม่ได้ผิด <laughs> จำไม่ได้นี่
เฮ้ยนี่ไง
ไงจริงๆอ่ะที่มันมาเพราะพี่พูดว่า10 ปีไงเขาหมายถึงว่าเกมมันจะ
ออกมายังไม่ได้อยู่ไปอีกยาวนาน
ใช่เกมมันจะอยู่อีกยาวเพราะฉะนั้นวันพันแมนนะครับผมนะสปอนผมด้วยผมครับ
อ่า เติมจนแห้งแล้วตอนนี้
กูเติมจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
พี่ได้หินกลมนี่คือได้เลยนะพี่ได้หินกลมปุ๊บพี่ไป 150 ปุ๊บพี่
เอ้า อ๋อเราหินเหลี่ยมเราใช้แค่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ได้หินเหลี่ยมหนึ่งพี่ได้หินกลมปุ๊บพี่ไปแค่150ใบพี่ได้เลยตัวละครไม่ต้องถึงการันตี
เอาแล้วเอาแล้วหวานดี
โดกนี้เพราะพี่ได้หินเหลี่ยมมาแล้ว
ไม่เหลือแล้วฮึบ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยแม่งไม่มาจริงว่ะ
ใช่ ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว เฮ้ย อ๋อพี่มาสุ่มตอนมันมาสุดท้ายไงตัวมันจะหมดแล้ว
จริงๆวันสุดท้ายมันควรที่จะแบบเฮ้ยมึงมาสุ่มสิเติมเงินให้กูหน่อยอะไรงี้ป่ะ
มันหมดแล้ว
อ้าวโอ้โหเรียบร้อย เอาละครับเราจะได้ก่อนการันตีหรือไม่20ใบสุดท้าย เอ้ยอึ๊บอึ๊บโอ้ยมาไอ้เจี๊ย
เดี๋ยวมันจะออก 170 นี่คือ เฮ้ยไอตัวนี้มันไอ้นี่นะมันหลุด rate นะเนี่ยพี่มันหลุด
เฮ้ย
rate แล้ว
เฮ้ยเราหลุดเหรอจริงป่ะ
ใช่ป่าวะ
ใช่ป่ะและก็ไม่สนว่าแกเป็นใครก็ไม่สามารถหนีออกไปได้เอ้ยแต่ไอพิกก๊อตมันก็อมนะ
ใช่ละ ใครวะ ผมว่าไม่ใช่อ่ะ
<laughs> กูไม่สนทุกคนว่ามันเกลือหรือเปล่าแค่กูได้ไปตรงกูก็ดีใจไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็ยังดีไม่เป็นไรทุกคนมันแค่ผมดีใจว่าไอดีผมไม่บั๊กอะผมก็ดีใจแล้วทุกคนอยู่ความเป็นจริงการันตีไหม
มันคุ้นๆเหมือน อีกแล้วใจร้าวการันตีอีกแล้ว
เราอาจจะได้เพื่อตัวหน้า
ไม่เอาแล้วหินกลมอะถ้าจะออกก็ออกหินเหลี่ยมนะ
โอ้โหเรียบร้อยเฮียการันตี
โอ้ยไม่ออกเลยทีนี้
แม่งไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้เลย
โอเคเรียบร้อยปลุกตื่นพี่ก๊อตไป
อ้าวมาแล้ว มาแล้วว่ะตัว UR ตัวที่เท่าไหร่นะ3เหรอตัวนี้
ตัวที่สามไปจุกคู
มาแล้วตัวที่3
กินแล้วก็พ่น
กระโดดตึ๊บนี่
เชี่ยพี่ก๊อตเอาจริงพอมานั่งคิดพี่ก๊อตแม่งคือพระเจ้าหมูนี่ว่ะพี่ก๊อตใส่แทนทัตสึมากิใช่ไหม
มาแล้ว ใช่
ความสามารถโจมตีศัตรูในพื้นที่กากบาทสร้าง damage 800% ของพลังโจมตี
ใช่ ก็คือเป็นบวก
แล้วก็ทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะล็อกเป้าหมาย
ล็อกเป้าหมายก็คืออีกฝั่งจะไม่สามารถไล่โจมตีได้ครับ อย่างเช่นพวกราชาทะเลพวกไอ้ทักษะที่แบบไล่โจมตีอะไรเงี้ยของอีกฝั่งจะไอ้มันจะไล่โจมตีไม่ได้หมดเลย
มันเป็นเหมือนยั่วยุไหมให้เรามันตีเราคนเดียวอย่างนี้หรอ
ล็อกขาเลย ไม่ใช่แบบล็อกขาไม่ให้เขาไล่โจมตีอ่ะแบบไม่ให้ออกเอฟเฟกต์พิเศษอ่ะ
ได้เวลาใช้ตังค์ผ่านแบบตรงๆนะฮะ
งั้นก็กดตรงซื้อแท่ง support เลยพี่ นั่นแหละแล้วก็กดแบบ839ครับ
ไปครับทุกคน
อย่าไปลังเล เพื่อ UR หนึ่งตัวในทีม
เฮ้ยหมาฮึบเจนอน นี่โหท่ากระโดดจ้ำ โอ้โหระเบิดปืนจักรกลจากข้างบน
โอ้ย เท่จัดว่ะ
ไอ้เชี่ยผู้พิทักษ์ดวงดาวว่ะเชี่ยแม่งกี่โรมันจริงด้วยทุกคนไหนตัวนี้มีพลัง
ในการเผาไหม้ครับเผาไหม้ฝั่งแล้วก็ทำ
โจม
damage เรื่อยๆเป็นตัวช่วยเสริม
อุ้ย
damage ได้ใครขาด damage ในทีมเงี้ยเอาตัวนี้ไปช่วยเสริม damage ได้
ไอเผาไหม้เนี่ยมันเผาไหม้กี่ turn
ก็เผาได้เลยครับสมมติว่าอีกฝั่งเสร็จปุ๊บมันก็จะเผาสมมติเราตีอีกมันก็จะเผาอีกแล้วก็ระเบิด
โอ้ 300% ของพลังโจมตีเชี่ยมันไม่โกงเหรอเนี่ย
เผาเรื่อยๆอ่ะ มันก็โกงอยู่ครับช่วงแรกๆแต่อันนี้มันก็เข้ามาพักหนึ่งแล้วตัวมันก็เริ่มตก meta ไปนะแต่ก็ยังพอเล่นได้ครับไม่ได้แย่สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆก็คือคนก็เล่นกันอ่ะ
ก็ทุกคนครับผมไปกดรับกิจกรรมมากูได้ตัว UR โคเทสึฟรีเฮียอะไรวะเนี่ย
กิจกาโร่ครับมันแจกที่เติมเงินถึงไง
โอ
มันก็เลยส่งมาให้ในจดหมายไงพี่น่าจะลืมไปดูอ่ะ
้ เชี่ ยเราก็
เฮ้ย UR พี่มันจะทะลุทะลวงเกินไปนะหลายตัวเกินแล้วนะ
ไอ้เชี่ยแล้วใครจะหยุดกูไหววะแต่ทุกคนครับไอ้โคเทเสือมันไม่มีหินนี่หินไม่พอหินมีอันเดียวทุกคนไอ้เหี้ยแล้วมันแบบโปเต้บอกทุกคนว่ามันไม่สามารถหาอีก3อันได้หรอกเพราะว่ามันเป็นหินปีศาจด้วยแล้วตู้ปัจจุบันมันเป็นตู้ไอ้ตู้ฮีโร่ทุกคนคือมัน
ใช่ ฮีโร่ครับใช่ต้องรอตู้ปีศาจมาอย่างเดียวเลย
ไม่มีทางทำได้เหี้ยเสียดายว่ะโคเทสึแม่งเฟี้ยวนะ
โอ้ถ้าได้มาก็คือ perfect อะทีมพี่แบบ perfect จัดอะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรทุกคนเราไปตามเป้าหมายของเราเหมือนเดิมราชาทะเลลึก SSR ปรัส
แล้วพี่ต้องตามหาร่างแรกมาก่อน
แม่งมีแต่หินไอ้เหี้ยแต่ผมมี180ใบมันจะไม่ได้ได้ยังไงวะเห็นบอกมันไม่มีการันตีด้วยใช่ไหม
โคตรลำบากลำบน ใช่ครับดวงนั้น
ฮีโร่นะเขาไม่หวั่นไหวเรื่องเล็กน้อยหรอกอยากเห็นว่าโชว์ไปดิวันพันแมนของจริงนะกู
เอาไปสัก 180สิ เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวนะกูมีคำถามระดับ N คือเชี่ยอะไร Nice เหรอ
กากโคตรโคตรโคตรจะกากใส่ก็เหมือนไม่ใส่มีก็เหมือนไม่มี
Nice คืออันนี้ผมพูดตรงๆนะไอตัวขวาสุดคือตัวเชี่ยอะไรกูยังไม่เคยเห็นเลย
เอ็นคือนูปิ
ดูมาเอาไม่ใช่ nice กูเกลือ120รอบอ่ะทุกคนมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องมาทั้งตัวหนึ่งอ่ะ180มันจะเกินไปอ่ะทำไมออกอ่ะ
เฮ้ยกูร้องเลย180ไม่ออกร้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ทุกคนกำลังมองดูไอ้เหี้ยกูรู้เลย
ดักชาย
ถ้าไม่ปรินเซสก็เป็นไอ้ตัวกล้ามใหญ่สีดำไหม
ใช่ครับซุปเปอร์ดักชายพี่ตัวนี้
โอ้โหเรียบร้อยซุปเปอร์รักชาย ไอ้เหี้ย
ไม่น่าออกแล้วดูทรง
แม้แต่ตัวฉันเองยังคิดว่าฉันจะทำให้ตัวเองมีแผลได้ยังไงยังไม่รู้เลยหมดหวังเหี้ย
ดวงพี่นี่มันจะไม่ได้ราชาจริงๆว่ะไอตัวเนี้ยมันทำไมมันยากมันเย็นเหลือเกินวะ
เออ เฮ้ ยมันส่องคลิปมาด้วยมันไม่ได้หรอมันไม่ใช่นะและครั้งสุดท้าย
เรียบร้อย
แต่ตู้นี้ rate up จักรพรรดิเด็กนะครับทุกคนก็หวังว่าขอเกลือนะครับขอกูหลุดไป ฮึบมาแล้วเย้
ตู้นี้ค่อยลุ้นทองหน่อยพี่ตู้นี้แบบลุ้นมันหน่อย
อุ้ยมาเฮ้ยฉันยังต้องเรียนพิเศษ
เฮ้ยมาเลย โอ้ ดวงพี่มันดีเกินเลยกด10ใบแรกปุ๊บ rate up เด้งมาเลยว่ะ
โอ้ยเฮียจักรพรรดิเด็กเอา
จักรพรรดิเด้งไงตัว
อ่ะงั้นทุกคน
rate up ไง
ชมผมแล้วกันนะชมผมแล้วกัน เพิ่ม90เอ้ยมาปุ๊บข้าหมายถึงแกไงมันก็ทำให้รู้สึกอึดอัดได้เวลาตายแล้วอุ๊ย
ดูเลนดูเลนดูเลน เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไง
ทำได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ ไอ้เหี้ย
พี่ทำได้ไงวะพี่เจียมล็อกให้ปะเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงเชี่ยไอ้เชี่ยโคตรฟุกเหี้ยทุกคนตอนแรกอะผมคุยกับโปเต้แล้วว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้เราจะทำไงวะอย่างเงี้ย
มันจะทำได้หรือเปล่าวะต้องคลิปหน้าอีกแล้วละมั้ง
ไอ้เชี่ยโคตรเอา และหลังจากที่ผมพยายามอยู่นานแล้วทุกคนราชาทะเลลึกไม่สามารถเป็น SSR พันได้เราช่วยกันดูทุกกิจกรรมครับทุกคน
ใช่
มันไม่มีหินปีศาจนม
มัน ไม่มีทาง
เลยใช่ไหมผมได้ไม่มีเลยอะ
ใช่กิจกรรมตอนนี้มันดันแจกเป็นหินฮีโร่แล้วก็ที่เราเคยสุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ refresh อ่ะผมก็นึกว่ามันจะได้อีกอันหนึ่งไงตอนแรกเราก็คำนวณกันไว้แล้วเนาะมันน่าจะพอดีอะไรเงี้ย
ใช่แล้วแบบอ่ะอย่างน้อยแล้วแบบราชาทะเลลึกไม่ได้ไอ้โคเทสึก็ไม่ได้อีกเข้าใจไหมทุกคนมันก็คือถือซะว่า2ตัวนี้ที่เราได้รวมกันเป็นระดับ UR แล้วกันนะครับทุกคนขอโทษด้วยครับ
<laughs> เอามาบวกกันนะ
เอามาบวกกัน <laughs> และตอนนี้ค่าพลังของฮีโร่ใจร้าว500,000แล้วทุกคน
เพิ่มอย่างรวดเร็วมหาศาลเดี๋ยวคลิปหน้าร้านเลยพี่
โอ้ยเชี่ยล้านเลยเหรอนี่คือกว่าจะ500,000ได้เนี่ยผมปวดหัวเลยทุกคนเชี่ยคือแม่งแบบอันนี้พูดตรงๆนะสำหรับคนเป็นแฟนเกมที่จะด่าผมนะเกมแม่งลึกจัดเยี่ยปวดหัวมันยิบย่อยมากทุกคนคือมันแบบซ้อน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 อะแต่ก็ไม่แปลกทุกคนที่มันมีอะไรที่ละเอียดอย่างเงี้ยมันก็เลยอยู่มาได้นานนะทุกคนเพราะว่าเกมมันดีจริงเป้าหมาย
โอทะเล
top 100กูซัดไอ้วันโซนก่อนเลยไอ้4.6 ล้าน
4 ล้านพี่
มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยเอาละนะทีมของฉันครบแล้วโซนิก
สวยแล้วพี่มันเร็วกว่า
เฮ้ยทำไมเร็วกว่าวะ
สองได้ไหมหาสองสลับไหมไม่สลับมันเร็วกว่าเยอะ
ที่บอกพัดตายเลยไม่พี่กอดกู
เพราะมันออกการโลกพี่จะแบก
เอาทีมกูเพิ่งทำไปเองกูยังไม่ได้เห็นความสามารถอะไรเลยวรยุทธ์ใต้ล่าตัดสินที่ความเร็วสินะ
ไล่โจมตี จริงแพ้ชนะวัดกันที่ความเร็ว
นี่เจอกูกาโลพลัง 200,000กว่าอุ้ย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 
แอนโดเมด้า อุ้ย เป็นไง
เอาละ
บอกแล้วพี่ไปอัพมาของจริงอัพตัวมาของจริง
อันหนึ่งก็หนึ่งนะไอกาโลตัวนั้นมันตัวเดียวกันใช่ไหม
ตัวเดียวกันพี่
ใช่ป่ะมันเป็นตัว skin เนี่ย
มันก็จะวัดกันที่6 turn ทีนี้พี่จะแพ้เพราะพี่ช้ากว่า
อ๋อเพราะมันจะต่อยอ๋อเที่ยมันต่อย2รอบเลยเหรอ
มันจบ6 turn อ่ะ ใช่มันต่อยนี่ไง
อ๋อไอ้นี่เพราะเป็นไอราชาทะเลที่บอกใช่ไหม
ใช่ราชาทะเลที่ผมบอกมันจะตีได้2 ครั้ง
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งกูหาหินไม่เจอ ไอ้เชี่ย
แก้แค้นไหมแก้แค้นไหมไปอัพโซนิกแป๊บเดียว
ชนะเหรอ
ผมว่าเราไวกว่าเขาได้
เอามึงพูดอย่างนี้ไปดิไป
เอาไอ้นี่แหละไอ้4.6 ล้านนี่แหละมันต้องโดนเรา
กูมีปรมาจารย์ top เซิร์ฟมึงแค่ 4 ล้านไอ้เหี้ยอันดับ200กว่ามึงมาสู้เลยกูวะมาเอาแล้วทุกคนความเร็วตัดสินทุกอย่าง
โมโหนะ โมโหนะ มันยังเรียกอะไรก็เดี๋ยวก่อนพี่ passive ทำงานปึ๊บ
เอ้ยมันยังเร็วกว่าอีกเหรอ
มันเร็วจังวะ อันนี้พี่ก็เร็วแล้วนะมันเร็วกว่าจำชื่อไว้ก่อนพี่อย่ามาแก้แค้นเลยเนี่ย
ไอ้วันโซนสักวันหนึ่งกูจะมาจัดการมึง1.9 ล้านไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้นี่น่าจะไม่เท่าไหร่เฮ้ยนี่หนานี้
เฮ้ยทำไมการร่วมมันเร็วจังวะ
ไอ้โซนิกเหมือนกัน กาโลเฮียเร็วกว่ากูเนี่ยบ้าไปเนี่ยอ่ะกูเร็วกว่า
ได้มาบัฟต้องปีดมา
เอาเลยนะเจอกันหน่อยเฮ้ยโอ้สองตัวปุ๊บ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 
ไอ้นี่มันเหลี่ยมอยู่นะเนี่ยมันเอาการโลอัพสปีดอะ
ปุ๊บ เหมือเอาอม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 น้องหวับทุย
นี่ผมได้กระทืบ
อ้าว
อ้าวแล้วไปเลย
โดนสะท้อนตาย คนน่าสมเพชเอากูยืนคนเดียวอีกครับเฮ้ยเอ้ยกูเพิ่งพูดต้นคลิปว่ากูจะไม่ยืนคนเดียว มีโอกาสชนะไหม
มีพี่เริ่มก่อนพี่มีโอกาสชนะ
แล้วกูข้ามเลย เฮ้ยชนะ
อ่า
500,000ชนะล้านเก้า
อันนี้พี่ชนะเพราะว่าพี่เริ่มก่อนเนี่ย ถ้ากับไอคนเมื่อกี้ไอวันโซนเมื่อกี้พี่เริ่มก่อนก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันต่อให้มันจะ4.6
โซน
ล้านก็ตาม
ไอ้วันโซนกูบอกเลยนะค่าพลังมึงอ่ะมึงอย่าพลาดมึงอย่าวิ่งช้าลงมึงโดนกู
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยแล้ววะมึงมาดิ
เอ้าโอ้โหโซนิกพาร์ท12มามันได้ใช้จริงเห็นปะ
เอาวะอ๋อแสดงว่าแฟลชประกายแสงก็เป็นตัว buff ความเร็วอย่างงี้เหรอ
ใช่มันมีตัว buff ความเร็วด้วยครับ buff ตัวหน้ามันแผ่นประกายแสงน่าจะมีนะถ้าจำไม่ผิด
เนี่ยแล้วเอาไม่ดิแล้วก็ถุยไปดิ
โอ้แล้วหมัดเดียวร่วงหมดเลยพี่เมื่อกี้
อัน damage 2 เหรอมึงทำ
เหลือตัวเดียว
damage ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยโดนเคาน์เตอร์ตายเพราะกูปวดหัวมึงวะ โอเคเราไม่ดูแล้วเอาชนะแล้วทุกคนเพราะเรา speed เร็วกว่า เย้ชนะ2.9 ล้านมันชนะได้ไงพี่ไม่เข้าใจ
พี่เริ่มก่อนไง
แค่นั้นเหรอคือไม่สนค่าพลังแล้ว
มันจะมีสองกรณีเมื่อกี้คือพี่เริ่มก่อนใช่ปะสมมติพี่เริ่มก่อนแล้วพี่ damage น้อยพี่ตีเขาไม่ตายอย่างเงี้ยพี่แพ้นะ turn ที่7 พี่จะแพ้แต่ถ้าพี่เริ่มก่อนแล้วพอพี่เริ่มทำของกาโร่ประมาณเนี้ยมันโอเคอยู่มันพอไหวอยู่
อ๋อ เชี่ย
คือของ damage พี่มีโอเคอยู่มันไม่ใช่แบบน้อย
เชี่ยตอนนี้ผมเหมือนแบบฮีโร่ที่เพิ่งพลังตื่นแล้วแบบฉันอยากจะลองพลังกับคนจริงๆนะ
นี่ไงแล้วเราเริ่มก่อนอีกแล้ว โหโซนิกโคตรแจ๋ว
กูใส่ทุกอย่างเพื่อโซนิกตัวเดียวทุกคนมาให้มันหน่อยเบื่อไอ้พวกฮีโร่กระจอกว่ะเอ้าเชี่ยอะไรเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวทำไมกูแพ้
ทำไมเราเริ่มก่อนเราแพ้อันเนี้ยคือเหมือนมันน่าจะ damage ไม่ไหวพี่แบบว่าพี่โดนมันไม่นี่ก่อนพอจบ turn 6ไป turn 7เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วพี่ตีมันแล้วไม่ตายปกติอะพอ
วันฮิตไม่ตายว่างั้น
turn 6 ไป turn 7เสร็จปุ๊บพี่ต้องตีมันแล้วมันต้องตาย
อ๋อก็แสดงว่าเลือดมันอาจจะเยอะแล้วไม่ตาย
ใช่มันอาจจะเยอะ damage ที่อาจจะน้อยเดี๋ยวพี่ดู turn เดิน turn 7นะ เนี่ย turn 7ปุ๊บกาโร่มันจะตายแล้วรอบเนี้ยเนี่ยพี่ ulti ก่อนปุ๊บกาโร่ตาย อ่ะปุ๊บ กาโร่ร่วงเหลือดาร์คไซตัวเดียว
เฮ้ยทุกคนไอ้ที่ไม่ตายจริงอ๋อเอาเราเลือดเราก็โลด้วย
เห็นไหมเนี่ย แล้วพอใช่ มันควรจะจบตั้งแต่เมื่อกี้พี่เอาดาร์คชัยมันไม่ลงไงเห็นไหมมันจะมาจบที่ turn 7พอพี่เริ่มก่อนพี่ก็จะฆ่ากาโร่เขาได้
เชี่ยไม่เป็นไรมึงเก่งขนาดนั้นใช่ไหมกูลีแล้วกูไปหาคนที่ตำแหน่งสูงมึง
นั้นพัดพากาโร่ก่อน
<laughs> ผมว่าอย่างน้อยตอนนี้นะผมว่า top 100ไม่ติดละแต่กูว่า200น่าจะได้อยู่
ปั้นกาโร่เยอะจัดวะ
เอ้ยแต่ถ้า 1.5 ล้านเอ้ยอาจจะไม่แน่นะ
turn 7ขึ้น turn 7เหมือนเดิมสูตรเดิมเลย
เอ้ยเรียบร้อยชนะแล้วและตอนนี้ใจร้าว top 200ครับ
198แล้วพี่
เชี่ยดีใจว่ะไอ้ยี่พี่ว่าพี่พอนะไอ้ยี่แม่งมันแบบรู้แล้วว่าตอนนี้เราแม่งไปไกลกว่านี้แม่งลำบากเกิน
เราขาดพลังพี่ตอนเนี้ย
จริง
เรามีตังค์นะแต่เราขาดพลังพี่
ความเป็นจริงของโลกใบนี้ครับทุกคนมันไม่ใช่การที่สายเติมจะชนะเราต้องมีมันสมองการวางแผนการฟาร์มการสู้ครับทุกคนเงินมันแค่เป็นทางลัดครับและต่อไปนี้ทุกคนก็เรียกผมว่าใจร้าวฮีโร่อันดับ top 200 นะครับทุกคนอย่าไปสนว่าเราเป็นฮีโร่ระดับปลายแถวหรือเปล่าแต่เราอยู่ เราอยู่จุดที่ดีแล้ว
แต่คนรอบตัวพี่นี่ปีศาจทั้งนั้นแต่ละคน
ใช้เวลาก่อนนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราน่าจะได้เจออีกทีนะทุกคนตอนที่ตัวใหม่มานะครับเพราะว่าก็น่าจะได้แบบว่าทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับทุกคนเราจะได้มีระดับ UR ทั้งทีมแบบแท้จริงสักทีนะฮะโอเคยังไงขอบคุณโปเต้มากที่มาโค้ชให้วันนี้นะครับทุกคนเรียกว่ายาวนานมากทุกคน
ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาโถแค่เรียกผมมาเท่านั้นนะกิ้งเดียวผมก็มาเลย
เฮ้ยเอาแล้วทุกคนเอาแล้วโอเคยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม